เราก็มาเข้ามาในหมู่บ้าน บ้านอะไรเนาะ อันนี้เป็นวัด โอ้ อย่างยับถามสเกิล โรงเรียนบ้านกู โอ้ เอ้า บ้านกู อันนู้ <laughs> น่าจะใกล้ๆ ถึงแล้วนะ น่าจะนู่น ฝั่งนู้นมั้ง นู่น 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 มีรถสิบลง 10 ล้ออยู่น่ะ โอ้ นี่ ทางแคบอีกบ่เนี่ย โอ้ สระยังใหญ่เลยฮะ โอ้ เข้าไปได้บ่เนี่ย เขาเข้าได้ เราก็เข้าได้นะ แม่ ทางช่างคับแคบจริงๆ นะฮะ โอ้ ดู โอ้ ไอเราเสียวๆ ขี้หดตดหายหมด <laughs> โอ้ เนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียอย่างนี้นะฮะ ที่ว่าการใส่หมวกนะครับ เนี่ย ข้อเสียก็ดูพาให้ผมมาลอดป่า ไอ้ป่ายูคาแบบนี้นะฮะ นี่แหละข้อเสียของการใส่หมวก ข้อดีของการใส่หมวกหล่อครับ <laughs> ผมก็เสียวๆ อยู่นะ แคบๆ แบบนี้ เดี๋ยวไปดูว่าเขาให้เทตรงไหนนะฮะ นะ รถเถ้าแก่เด้งนะ ขับมาตามตูดนะ โอ้ ดู โอ้ ไปรอดวะเนาะ โอ้ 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 เทตรงไหนเนาะ โอ้ โอ้ ยังไงบ่ โอ้ นู่น ลงไปข้างล่างอีกนู่น ยังไงฮะ ยังไงฮะ เขาให้เทตรงไหนเนาะ นี่เขาทำฝายครับ ทำฝายที่ อ๋อ นี่มาเทตรงนี้ครับ โอ้ นี่ นี่ นู่น เอากี่เที่ยวบ่ คนโบกอยู่นู่นนะ รถถอยไปนู่น ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ